โอเคนะครับผมวันนี้เราก็ได้กลับมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมา เล่นแบบ Godzilla Simulator 2 นั่นเอง ไปเดี๋ยวเราไปดูรูปร่างหน้าตาของ map นะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของ map โอเค เราไปเข้าไปดูใน map กันเลย โอเคนะครับผม ตอนนี้นั้นเราก็ได้อยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ To City กันเลย ไปที่เมือง โอเค นี่นะครับผมก็จะเป็นที่เมืองนะครับ นี่ครับ การโจมตีก็จะกดตรงหมัด คำว่า punch นั่นเองนะครับตรงนี้ เดี๋ยวผมไปดูนะครับคำว่า punch คืออันนี้นะครับ มันเป็น punch เนี่ย กดตรงนี้ แล้วก็จะเป็นการโจมตี แล้วก็จะมีการเตะด้วย แต่ว่าผมมันเป็นล้อรถมันอาจจะมองการเตะไม่ค่อยเห็น แต่ก็ไม่เป็นไร แต่ส่วนใหญ่เราจะใช้ตรงหมัดมากกว่า เกมนี้สามารถเปิด auto ได้ด้วยนะครับผม ก็คือไอ้ข้างล่างนี้เนี่ย นี่ครับ เปิด auto ซึ่งมันฟรีด้วยนะครับผม มันไม่ต้องเติม คืออันนี้ผมก็เล่นมาก่อนแล้วนะครับผม เลเวล58แล้วนั่นเอง โอเค เขาก็ไปพังตึกกันต่อ ซึ่งเกมนี้อาจจะใช้เวลาเล่นนานหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค นี่ ยิ่งเราพังตึกใหญ่มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้ XP มากขึ้นเท่านั้นนะคะผม โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันต่อ ซึ่งเดี๋ยวผมจะต่อไปผมจะไปทำลายตึกนู่นนะครับผม ตึกยักษ์ ซึ่งผมทำลายได้สบายนั่นเอง เพราะผมจะเวลสูงแล้ว แต่โอ้ตึกนี้ใครตีไว้ครับเนี่ย คือเลือดน้อยมาก โอเค ได้ โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในหมู่บ้านสีอัน ตีที่ละสองอัน ปับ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  เราได้เลเวล59ที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะทำต่อเดี๋ยวถ้าเลเวล60เราจะได้ประตู rebirth แล้วนะครับ หรือว่า world ใหม่ หรือว่า rebirth ก็ไม่รู้ ถ้าผมจำไม่ค่อยได้ เรา เลือก30,000มาดีกว่า เฮ้ยเอา ซื้อเลย เดี๋ยวเราจะทำการตัดไปตอนที่ เปิด auto แล้วก็พังตึกนี้ได้กันเลย โอเคนะครับผมตอนนี้เลือด ของฐาน เลือดของ ตึกก็ได้เหลือแค่ 13,000 แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะต่อแบบไม่ต้องตัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมนี้นิดหน่อย โอเค 9,000 แล้วนะครับผม โอเคใกล้แล้ว ซึ่งมันใช้เวลานานมากๆถ้าผู้เล่นที่เล่นแรกๆคือจะใช้เวลานานมากเลยนะครับผม แต่ผมเล่นนานแล้วไง จริงๆก็เพิ่งเล่นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม คือเล่นมานานมากแล้ว ตอนนี้เราก็ได้เลเวล 60 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพังตึกต่อไป โอเคนะครับตอนนี้ตึกก็ได้พังแล้ว ได้เท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลย ได้ 8,000 กว่า แป๊บนึงนะครับผมเราจะลองไปที่ประตูเลเวล 60 นะครับผมก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ผมจะลองไปดู โอเค อ๋อเป็น rebirth นี่เอง มันคือ rebirth ครับ ผมเพิ่งรู้ โอเค เราได้ rebirth เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็กลับมากระจอกเหมือนเดิมแล้วนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงนี้ อ๋อ นี่ไง มีแล้วนะครับผม นี่ เป็นดาบอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะลองไป ที่ Rebirth Shop ตรง Rebirth Shop มีอะไรบ้าง ดูเลย ผมมีอยู่15 point เอาไปซื้อ อันไหนดี เอาเป็น น่าจะไม่ค่อยมีอะไรมาก โอเค เดี๋ยวเราไป ลุยกันเลย ผมลืมไปเลยแคปซูลตอนนั้นผมยังไม่ได้เปิดเลย เป็นแคปซูลทอง2อัน แคปซูลขาว2อัน แล้วก็แคปซูลเขียวอีกประมาณ2อันนั่นเองนะครับ เรายังไม่ได้เปิดกันเลย โอเค เราจะลองทำลายต้นไม้ดู โอ้โห โอ้โห มันใช้เวลานานมาก เราว่าเราไม่ทำลายมันดีกว่า เราไปทำลายของอย่างอื่น เอาป้ายอันนี้ละกัน ป้ายนี้น่าจะเลือดน้อย โอเค ทำลายได้อยู่ นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูท่าเตะ ครับท่าเตะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ แต่ว่าจะลด damage มาประมาณ 50% นะครับผมท่าเตะ เราไปพังแล้วถ้าต้นไม้เนี่ยเลือดเท่าไหร่เอ่ย200โอเค ได้อยู่ โอเค เราก็ไปเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆครับผม ไปจนกว่าจะ level up โอเค ครั้งนี้ เลเวลเกือบ up เราต้องพังของอีกไม่กี่ที level up แล้ว ได้ common capsule มา เปิดเลยได้อะไร ได้เป็นหัวไดโนเสาร์ XP +2 โอเค ใส่ไปเลย เดี๋ยวเราจะทำการลองใส่ของใส่สีมัน แล้วก็ตรงนี้ เลย เอาเป็นสีเขียว นี่เลยแล้วก็จะกลายเป็นไดโนเสาร์เขียว แต่ว่าตรงดาบเนี่ย ตรงดาบเราขอไม่เป็นสีเขียวแล้วกัน ตรงดาบนั้นเราจะเอาเป็น สี เหลือง สีน้ำตาล สีแดง แล้วก็สี เขียวอ่อน ประมาณนี้ อ่ะ อ๋อลืม กด X เอาเดี๋ยวเราทำใหม่ก่อน สีแดง เอ้ยอ่ะนี่มันแขน อันนี้ สีแดงไป สี เหลือง สีขาว แล้วก็สี เหลือง สีแดงเปลี่ยนเป็น สี น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา แค่นี้ครับ เราก็ได้ ของที่เรียบร้อย อันนี้ครับก็จะเป็นมินิเกมเพลย์คร่าวๆนะครับผม วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผมยูฮู